ครับวันนี้ Huggy Wuggy ของผมอะตายไปแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูนะ ฮักฮัก Huggy Wuggy มันเป็นตุ๊กตา มันไปตายคาอยู่บนตู้เสื้อผ้าเลย เฮีย คน แล้วผมก็ประมาณนี้ฮะ เนี่ย เน็ตร้อนมากลองส่งจกดิ เอ้ผมอะ ยินมาก ตัวละครผมก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูตัวละครผมนะ เนี่ย ตัวละครผม สะดุด <laughs> เดินเข้าไปใกล้ๆดู เนี่ย หน้าผมไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม อ่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเฮ้ย กับแล้วทุกคนขอโทษ ปิดไฟก่อน บ้านผมก็รกๆนิดนึงนะเพราะบ้านผมทำความสะอาด ครับ เดี๋ยว